สะเทือนวงจรปิดแฉชัดร้อยตำรวจเอกเมาแล้วขับกระบะตราโล่ ไม่รอดร้อยตำรวจเอกเมาแล้วขับกระบะตำรวจชนชาวบ้านกล้องจับภาพผู้การสั่งสอบไม่เลี้ยง มีเรื่องราวสุดฉาวสะเทือนวงการสีกากีเกิดขึ้นที่ฉะเชิงเทราค่ะเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจยศร้อยตำรวจเอกสังกัดสภ.วังคูถูกกล้องวงจรปิดจับภาพขณะเมาแล้วขับรถกระบะตำรวจสายตรวจเฉี่ยวชนรถจักรยานยนต์พ่วงข้างของชาวบ้านอย่างแรงจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ รายงานแจ้งว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ 5 พฤษภาคมเวลาประมาณ 20:50 บนถนนสายชช 4022 ที่อำเภอสนามชัยเขตฉะเชิงเทรารถกระบะตำรวจสถานีตำรวจภูธรวังคูได้ไปเฉี่ยวชนรถจักรยานยนต์พ่วงข้างทำให้หญิงชาวบ้านอายุ 48 ปีที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุได้รับบาดเจ็บ ทันทีที่พันตำรวจเอกภูวดลพิสุทธินรเศรษฐ์ผู้กำกับการสภ.วังคูทราบเรื่องก็สั่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ทันทีพบรถมอเตอร์ไซค์ล้มมีเศษรถตำรวจแตกกระจายแต่ไม่เจอผู้บาดเจ็บเพราะพลเมืองดีนำส่งโรงพยาบาลไปก่อนแล้ว ต่อมาคืนเดียวกัน 4 ทุ่มครึ่งร้อยตำรวจเอกผู้ก่อเหตุก็มาพบพนักงานสอบสวนที่สภ.วังคูและแสดงตัวเป็นคนขับรถหลวงคันนั้นผลตรวจแอลกอฮอล์ทางลมหายใจเนี่ยพุ่งถึง 79 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเลยค่ะตำรวจเลยแจ้งข้อหาทั้งเมาแล้วขับและขับรถประมาทจนทำให้ทรัพย์สินเสียหายและมีคนได้รับบาดเจ็บค่ะ ล่าสุดพลตำรวจตรีเกรียงไกรบุญซ้อนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราเขาลงพื้นที่ไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บที่โรงพยาบาลให้กำลังใจพร้อมทั้งไปดูจุดเกิดเหตุและเน้นย้ำพนักงานสอบสวนให้ทำคดีอย่างตรงไปตรงมารวบรวมหลักฐานและดำเนินคดีกับร้อยตำรวจเอกคนนี้ให้ถึงที่สุดเพื่อให้ความเป็นธรรมกับผู้บาดเจ็บค่ะ ก็ถือเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ควรเกิดขึ้นโดยเฉพาะจากเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้รักษากฎหมายค่ะแสดงให้เห็นว่าการเมาแล้วขับเป็นเรื่องร้ายแรงและไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องรับผิดชอบเช่นกันค่ะ มาฟังเสียงจากคอมเมนต์กันหน่อยมาดูกันว่ามีมุมมองไหนที่น่าสนใจอีกบ้าง คอมเมนต์แรกกล่าวว่าสันดานความเคยชิน คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าตำรวจนี้มีคดีไม่แผ่วเลย คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าผู้บังคับบัญชาว่ายังไงครับช่วยผลักดันให้ลูกน้องท่านออกมารับผิดชอบด้วยครับ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่ามีแต่ดีๆทั้งนั้น คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าไล่ออกครับ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าไม่มีอะไรครับก็โอบอุ้มกันออกหน้าออกตาแทนกันต่อไป คอมเมนต์ถัดมานี้อาจจะยาวเหยียดสักหน่อยแต่คงจะเป็นคอมเมนต์ที่ออกมาจากใจของประชาชนอย่างพวกเราจริงๆที่เป็นคนจ่ายภาษีที่เป็นเงินเดือนให้กระดับพวกเขา คอมเมนต์นี้เขาได้กล่าวไว้ว่า ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรวังคูไม่ต้องเสียเวลาครับก๊อปปี้ไปได้เลยขอให้ท่านตรงไปตรงมาเหมือนที่กล่าวแต่แปลกแม้แต่ชื่อก็ไม่ลงในรายละเอียดตลกสิ้นดี การกระทำของร้อยตำรวจเอกรองสวปสถานีตำรวจภูธรวังคูที่ขับรถยนต์กระบะตำรวจสายตรวจเฉี่ยวชนรถจักรยานยนต์พ่วงข้างของชาวบ้านนั้นนอกจากจะเข้าข่ายความผิดตามกฎหมายจราจรและประมวลกฎหมายอาญาแล้วยังอาจเป็นการกระทำผิดวินัยตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติพุทธศักราช 2565 1. ความผิดทางอาญาอ้างอิงเดิมเศร้า มาตราวรรค 1แห่งพระราชบัญญัติจราจรทางบกพุทธศักราช 2522 ขับรถในขณะเมาสุรา วัดได้ 79 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ มาตราวรรค 4 แห่งพระราชบัญญัติจราจรทางบกพุทธศักราช 2522 ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุ มาตรา 291 แห่งประมวลกฎหมายอาญา กระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นรับอันตรายแก่กาย มาตรา 358 แห่งประมวลกฎหมายอาญา ทำให้เสียทรัพย์ รถจักรยานยนต์พ่วงข้างได้รับความเสียหาย 2. ความผิดทางวินัยตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติพุทธศักราช 2565 การกระทำดังกล่าวของร้อยตำรวจเอกอาจเข้าข่ายความผิดวินัยตามมาตราต่างๆในพรบตำรวจแห่งชาติพุทธศักราช 2565 ดังนี้ มาตรา 78 วรรค 1ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับคำสั่งของผู้บังคับบัญชาหรือแบบธรรมเนียมของตำรวจโดยไม่มีเหตุอันสมควรหรือกระทำการอันเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับคำสั่งหรือแบบธรรมเนียมของตำรวจการขับรถในขณะเมาสุราเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายจราจรอย่างชัดเจน มาตรา 78 วรรค 2 ประมาทเลินเล่อในหน้าที่ราชการหรือกระทำการใดๆอันเป็นเหตุให้เสียหายแก่ราชการหรือเสียความนิยมเลื่อมใสของประชาชนการขับรถโดยประมาทในขณะปฏิบัติหน้าที่แม้จะเป็นรถสายตรวจและก่อให้เกิดอุบัติเหตุสร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินและทำให้ประชาชนได้รับบาดเจ็บย่อมถือเป็นการประมาทเลินเล่อและอาจทำให้เสียความนิยมเลื่อมใสของประชาชนต่อตำรวจ มาตรา 79 6 เสพสุราหรือสิ่งเสพติดอื่นในขณะปฏิบัติหน้าที่หรือแต่งกายเครื่องแบบตำรวจหรืออยู่ในสถานที่ราชการหรือในเวลาที่ต้องปฏิบัติหน้าที่หรือแต่งกายเครื่องแบบตำรวจ แม้เหตุการณ์อาจเกิดนอกเวลาราชการโดยตรงแต่การขับรถสายตรวจในสภาพเมาสุราก็อาจถูกมองว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมและส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ของตำรวจ กระบวนการดำเนินการ เมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้จะมีการดำเนินการทั้งทางอาญาและทางวินัยควบคู่กันไป ทางอาญาพนักงานสอบสวนจะรวบรวมพยานหลักฐานแจ้งข้อกล่าวหาและดำเนินคดีตามประมวลกฎหมายอาญาและพระราชบัญญัติจราจรทางบก ทางวินัย หน่วยงานต้นสังกัดสำนักงานตำรวจวังคูและอาจมีหน่วยงานระดับสูงกว่าจะดำเนินการสอบสวนทางวินัยเพื่อพิจารณาโทษทางวินัยตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถตำรวจแห่งชาติพุทธศักราช 2565 ซึ่งมีบทลงโทษหลากหลายระดับตั้งแต่การว่ากล่าวตักเตือนไปจนถึงการให้ออกจากราชการขึ้นอยู่กับความร้ายแรงของการกระทำและความเสียหายที่เกิดขึ้น การที่ผู้กระทำผิดเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจยิ่งเน้นย้ำถึงความสำคัญของการดำเนินการตามกฎหมายและระเบียบอย่างเคร่งครัดเพื่อรักษาความยุติธรรมและสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนครับ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าตรวจฉี่ด้วยเมาเหล้าเมา จุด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  คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่างานหยาบเลยมึงทีนี้ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าอย่าป้องกันพวกเดียวกันนะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่ารถหลวงด้วย เมาอี คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า อันไหนที่คือเนื้อร้ายก็ตัดออก คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าถึงว่ารายได้เหลือจากตั้งด่านหรือเปล่าเลยมีเงินกินเหล้ากัน คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าทำไมทุกวันนี้มีเรื่องอะไรประชาชนถึงไปร้องสื่อทำไมไม่ไปแจ้งตำรวจ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าไม่มีอะไรหรอก หน่วยงานนี้เขาไม่มีไล่ออกแค่ย้ายไปอยู่ที่อื่นชั่วคราว คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าความชั่วตัวมองไม่เห็นมันก็แบบนี้ทั้งเมาทั้งชนทั้งไม่ลงมาดู ครบวงจรเลยเลี้ยงเอาไว้เยอะนะพวกมึง คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าจัดหนักไหมกับแบบนี้เป็นเจ้าหน้าที่เองด้วย คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าถ้าเป็นรถชาวบ้านชนแบบนี้รับรองว่าแจ้งข้อกล่าวหาอ้วมเลยครับงานนี้อย่างเงียบนะครับงานนี้ชาวบ้านเขารอดูว่าจะช่วยเหลือกันแบบไหน คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายฮ่าฮ่าฮ่าเจ็บฟรีคนชนรอดพวกเดียวกันย่อมถูกเสมอ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าไม่มีอะไรครับเดี๋ยวผมย้ายไปที่อื่นแล้วปัญหาก็จะไม่มีในท้องที่นี้ แต่จะไปเกิดเหตุในพื้นที่ใหม่แทนครับผม ท้ายนี้อยากรู้ว่าท่านผู้ชมชอบแบบไหนมากกว่ากันระหว่างแบบเป็นรูปภาพคอมเมนต์ที่ละ1คอมเมนต์กับแบบเป็นแผ่นเต็มจอขอบคุณค่ะ